กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปต่อกับ EP ที่2ไป เกาะลิงกัน อันนี้คือผมไปเล่นนอกรอบมานะติด ช่วยด้วยติด ผลบอลไร้ประโยชน์
คนอะไรไปอยู่
<laughs>
ไอ้รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน เห็นไหมครับมันโจมตีผมไม่เข้า เพื่ออะไรก็ไม่รู้
พี่ผมมีเพลงใหม่ด้วย
เก็บของแป๊บ
เดี๋ยวใจที่ไปดูแล้วเวล35มาแบบ แตกได้เลย
ตายแน่ๆครับพี่น้องชาวพม่าทุกคน
จำไรดีกว่า
พี่นิว พี่นิว ก็คือ
ดู
เป็นโจร
น้องอันไหนใหญ่กว่าน้องว่าอันไหนใหญ่กว่าระวังรถแต่ก็
เราจะบินไปเกาะลิงกันนะครับ
พี่
เราจะบินไปเกาะลิงกันนะครับ ติดอีกแล้วครับพี่น้อง
เท่ากันนะนี่นะ
โทรศัพท์พี่ใหญ่กว่า ไม่
เวลาพี่เดินมันจะไม่ทำไม
โอ้ทีมงานเข้าช้ามากครับน้องๆ
1 2
ห่างกัน2 เมตร
รับบิน
นะ
เนี่ย
2
2 เมตรบ้าน2 เซนติเมตรดิ2 เซน2 เซน
เดี๋ยวเราโอ้ฟักยูตกน้ำ
เดี๋ยวคุณใช้ผลควันแล้วคุณจะตายใช่ไหม
พี่ตายแน่นอน
ช่วยด้วยครับผมบินตกน้ำครับ <laughs> โคตรอนาจใจเลยครับบินตกน้ำ
พี่เปิดก่อนอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายอ่ะดิ
พี่นิว ถ้ารูดมานี่หลบเลยไหม
รอทีมงานด้วยทีมงาน
ฮะ
ลบอะไรอะ
กำลังเข้าแล้ว
ถ้ารูดมา
เอ้ยทีมงานเป็นโจรสลัด
จะทำคลิป เราหลบเลยได้ไหม
ลบอะไร
หลบที่เราที่ทำคลิป
ไม่ได้
เพื่อ
เราก็ต้องเก็บมันไว้ไงถ้าเผื่อเราอยากทำคลิปอีกไง มันจะได้ไม่เสียเวลาโหลด
พูดด้วยดิอย่าไม่พูดเรื่องไร้สาระมึงไงไปอยู่ไหนวะ
บินไปเกาะลิงกันต่อครับน้องๆเมื่อกี้น่าอับอายมากครับน้องๆบินตกน้ำครับน้องๆ
เนี่ยมา เนี่ยมาครับเนี่ยมา
โคตรน่าอับอายครับน้องๆบินตกน้ำไม่ใช่ไหม
ไอ้สัตว์เอ้ยขนาดกูจะผลแบบนี้กูยังไม่บินตกน้ำเลยเอาขนาด ใช่ขนาดนี้ยังไม่บินตกน้ำเลย
ผลโลเกียนี่บังคับยากมากครับน้องๆ
ตัวเกียบินไปก้อนอะไร
เกาะลิงที่เกาะลิงอันเล็กๆ
กูปฏิเสธแม่งเลย เฮ้ย ขนาดแล้วเหลือ
เด็กอากาศ
เหลือแก นี่อยู่ไหนวะ
โอ้มีผลไฟด้วยครับน้องๆนี่ครับผลไฟ
ไอ้ไปเกาะลิงกันเหรอ
ลิงพวกเลเวล20ครับน้องๆ
อ๋อ
ผมเลเวล25
25ฮะ เรื่องอะไร
ยิบ
โอ้ย
ฟาร์มทั้งคืนครับน้องๆ
แน่นะว่าฟาร์ม
ไม่ได้ไปขโมยรหัสเขามาเล่นหรอก
<laughs> พูดอย่างนี้ ไอ้นี่เป็นขโมยเหรอไอ้นี่ว่ารหัสเก่านี่มาเล่นดิ
ไม่นะ ก็เล่นรหัสเดิมเนี่ยเห็นไหมมันยังเป็นขี้เหมือนเดิมเลยเนี่ยตัวเหลืองๆมันขี้
เนี่ยนี่คือปรับใบเด้อ
เออปั๊มไว้อยู่แล้วครับ ให้เพื่อนเติมคูณ2 SP ให้
หือ
<laughs> มันเลยปั๊มไว
ไอ้นี่ลองหวยนะอยากขายหนาที่ต้องแบบเป็นแบบผู้ตัดต่อที่มันแบบเยอะกว่าเนาะ ไอ้เนาะ อันนี้อยากขายหนาว่าน้องเป็นผู้ตัดต่อแต่ต้องเยอะกว่าหน่อยเนาะ
ใช่ เดี๋ยวกูพูดออกไหมเลยสัก
วัวอยู่ตรงนั้น
ฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะเลเวล35ครับน้องๆ
ในแอปปี้อ่ะ
ฮะ35
35จะไปฟาร์มกรอบใหม่นะครับน้องๆ
นี่ไปด้วยไปด้วยเดี๋ยวน้อง ไม่35หรอกเวล29ก็พอละ ว่า จ้าข้าจะตกน้ำแต่ข้าก็ยังไม่โต
ไม่พอนะ
ข้ายังไม่โต ข้ายังไม่โต
สำหรับ
ไม่มาแล้ว
คนปีศาจได้เหรอ
พี่หมดปีศาจเลยกูพี่ แต่ข้าเกิดใหม่ที่ก่อนนี้ไม่ได้เลย ข้าจะเกิดที่ก่อน โอ้ยน้องไม่เกิดก็เดิมอีกแล้ววะ เนี่ย มันบักเว้ย นี่ผมกำลัง
บัก
นะ
เดี๋ยว 26กับน้องๆเออว่า 26ดาบหน่อยอัพดาบเบามาก
ไม่ พี่ไม่ชอบ ไม่ชอบมา ข้าจะตาย
โอ้ดาบโจมตีเขา22ไอ้ที่ไหน
นิ้วนะดาบน้องเขาโจมตีเขา32แน่นิ้ว จริง
โอ้ดาบอย่างเบาเลย
เอาสิอัพเลือดยังคนนี้ละเอาสิอัพแต่ดาบ
บินไปเกาะ เรื่องเกาะไอเกาะอะไรแล้วเกาะ 35ดีกว่า
โอ้ ไอ้นิ้วไปด้วยนิ้วบังคับให้หน่อย
นี่
เดี๋ยวบอก
กูก็บังคับของกู
เดี๋ยว สองเลย
ไม่รู้จัก ช่องไม่รู้จัก
นี่
ใช่
ไม่รู้จักเว้ย
เอาละพี่นิว
ไม่รู้จัก
แน่
เป็น ไม่เด็กไหม
นี่คือภาพเมื่อวานนะครับนี่คือภาพเมื่อวานที่เลเวล7
<laughs>
นี่
ตอนนี้อายุ26
พี่อยากเรียนช่องพี่แล้วนะ
ฮะ
อยากเรียนช่องพี่
พี่อะไร พี่นิวไง ของพี่นิว
อยากเรียนของช่องแอปปี้
ไม่มี นี่ผมพี่นิว
เอ้ยมีคนขับเรือด้วยครับน้องๆ
โจรล่า
มีคนขับรถเจ้าสลัดเดี๋ยวผมจะไปโจมตี
ขอบคุณมากเพื่อนเลยนะ
สบาย <laughs> เพื่อนมันมาถึงก่อนแล้ว มันโดนลิงมันโดนโจรสลัดเลเวล35ฆ่าตายด้วย
ได้เลย
ที่จริงน้องเคยเร็ว40คุณนั่นอยู่เนาะ ไม่ได้เนาะน้องเคยเจ็บผลฉับๆด้วย
สวัสดีเพื่อน มาอยู่ทำไมบนหลังคาเพื่อน
นี่จะผลอย่างอ่ะ
สโมก
สโมเกอร์บ่
ลิงอินด้วย
เอ้ยนิ้วยังน้องโอ้ ได้ว่าตอนไหนที่คนเพื่อนจะหายอยู่อ่ะตอนไหน
สักพักนึง
บอกสักพักหนึ่งเดียว ได้ว่านี่เลย ไอ้เวลไอ้ผลเวล35มันตีนึกว่าเขาถึงได้ดูเฉยๆได้เนาะเนาะ เฮ้ยนี่ดูเวลอัพแล้วเวลเก่าเวล8
อ้ายประมาณเลเวล10ไปแล้วมันเอาให้อ้าย10เท่าไรแล้วก็บ่รู้15นี่แหละไอ้ว่า
ไอ้นี่ตั้งใจสิอัพอย่างนี่อัพอย่างก่อนนะ
อ้ายอัพไม่ได้
ไม่เอา
อัพแต่ดาบ
ได้พอเห็นอัพเลยนะ
อัพ ไม่อัพไม่ดาบก็เลือด ไม่เลือดก็ไอ อะไรหรอสีฟ้า
เดี๋ยวน้องคือเบคอนเดี๋ยววะ
โดนแย่งดาบ
ใส่ว่าไม่เห็นมีไผ่หายนิวเลยผลปีศาจ
มันโมเมนต์ตอนนี้
ที่บ้านตอนนี้ ไหมเหรอ เดี๋ยววะ ตอนไหนวะ ฮะเดี๋ยว
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหาหนังสปอย
พัด พัด นี่พัดอย่างอะ นี่ชื่อไม่ออกนะ
ภัครพล
ฮะ
ภัครพล
พัทรพลมันเนาะ ไอ้ที่ไหนมันเนี่ย
ภัคระ
เดี๋ยว
เบาเลย
อันนี้พูดอะไรอ่ะ
ภัครพลศรีคำวงศ์
ภัครพลศรีตำวง นี่
ดูนะดูนะ เอาแค่
เจ้าตัดตัวข้าออกไปไหน
พี่หนูหมดไปไหน
อืม
พี่นิว พี่นิว
อะไร
หมดไปไหน
วัดดูไปนั่นหนู
ตลาด
เออ
พี่
เดี๋ยว
ติดตาลาด
พี่ดูไปเรื่อยๆเออ
เมียน้องนั่นน่ะน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เนี่ยปั้นช่องพี่ติดตามเลย ติดตามเลยติดตามเลย
เอามา
ติดตาม
เอามา
แป๊บนึง
เอามา
แล้วเราไปบอกผู้ติดตาม
เอามา
เนี่ยช่องคลิปใหม่
ในผู้ติดตามเท่าไหร่วะ ผู้ติดตาม4 คน พอดีแหละแบ่งคนละ200ไปนิวเนาะเอาเนาะ
เดี๋ยวกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะ
เอาไปนิว
ใช่ใช่ใช่
หาคนมาเนี่ย
กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะ แล้วก็กดไลค์ให้นะ ฮะ
เออ กดให้พี่หน่อย
ฮะกดเดียว
เออ นี่แฮปปี้อีโมด
แล้วก็นั่น
และบักปั้น แล้วก็ไพ่อีกบ้าหุยสองคน
อยู่ได้
แม่วันหรือเปล่าแม่หรือ
อยู่ได้ อยู่
ไม่ใช่
เปล่า
ได้
ไม่ใช่
เล่นหมดบอก
ฮะ
มันโกหก พี่นิวพี่หนูนี่มีช่อง
อันนี้ตอนนี้ใบนิ้ว ตอนนี้หรือเปล่า
พี่นิว
ตอนนี้หรือเปล่า
พี่นิวมีช่องฟรีไฟกันนะ
แถวแถวแถว
ฮะ
แถวแถวตอนนี้แหละแถวแถวตอน
มีตอนฟรีไฟกันนะ
เออ ดูไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันจะมีคนมาลุมเต็ม
ไอ้หนูเล่นกับแม่ปี้อ่ะ
เย็ด
มันจะเป็นไอเบคอนหูกระต่ายอะ ช่วงที่คนมาออกกันน่าจะประมาณช่วงนี้แหละ
บอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ใช่ช่วงนี้
ยังไม่แย่งดีเดียว
เดี๋ยวกดได้ไง กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง โอเคนะ
เออ
นี่จะกดให้ถูกช่องหรือว่า
ทุกคลิปทุกคลิปไม่ใช่ช่อง
อะไรวะไอเบคอนหมูตาย
จะกดให้
ใกล้จะมาว่ะ
กด
เรียกว่าไอเบคอนหมูก็ตาย
กริ๊งกริ๊ง กดไลค์
ไม่เห็นจะมีเลย
โอ้ยังอีกพักหนึ่งแหละ
เออพี่หนุ่มมีช่องนี้กันนะ
นะครับกดไลค์
ฮะ
จะใส่ชุดกาซีเบบ้าเลย่
อยู
โอ้
เออ
พี่นิวช่องนี้ไม่เคยลง
ขวาลายซ้ายดี
เออ
ดูเด็ดดี
ดีเหรอ
เอาไหมเอาไหมขวาลายซ้ายดีขวาลายซ้ายดีเออนี่แหละดีในนะนะ
ดีเหรอ
อันนี้แหละดีที่สุดแล้ว
ไอ้แรก มีคนชอบต้องมีคนเกลียดเลย
ได้ว่า ต้องมามีเลย ใกล้เดี๋ยวคงจะจบคลิปละ อันนี้เบคอนหัวกระต่ายไงเนี่ย
เออ
มันเอาอย่าง
พี่นิวนี่ช่องพี่นิวอะไร
เนี่ยนะ
อันนี้ไปเก็บอย่างมา
พี่นิว
ผลปีศาจ
บอก
พี่นิวในช่องพี่นิว
ก็เนี่ยช่องพี่
ไอ้นี่ก็กดกินมันได้เดียว
นี่ อันนี้
อืม
เออนี่กดเลย
แล้วก็ฆ่าตัวตาย แล้วโจมตีพี่ไม่เข้าคือ เป็นควัน
เอีย ยาแหล่มันเล็บอี้ ยับเลย แหล่เดียว พี่หนูช่องที่พี่นิวได้ขับช่องไง
ได้ผลสโมก
โคตรดีใจครับน้องๆได้ผลสมุก ผลที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้แหละครับขอบคุณเพื่อนคนนั้นครับ
ได้แล้ว
แล้วก็ไม่เจอเขามาอีกตลอดชีวิตเลย
ได้แล้ว
อันนี้วัวไปแตงหัวกระต่าย
ได้แล้ว
นะ วัวไปแตงหัวกระต่าย
เลย
วัวไปแตงหัวกระต่าย
เออ
เพื่อนน้อง มันชื่อว่าอย่างปั๊มอะไรมันแตงหัวกระต่ายมันบอก
แฮปปี้
มีฮาคิก่อเปล่า
มีมันบอกว่ามันเคลือบ
แฮปปี้
ทั้งตัวแล้วแต่มันเหลือแต่หัวมันบอก
เพราะนั้นมันเคลือบทั้งตัวเคลือบหัวด้วย
นี่สีควาย
เออแต่ว่ามันบอกเหลือแต่หัว
นี่สีควา
ไม่ใช่ปั๊ม
ย นี่สีควายมั้ย
เราจะไปซื้อฮาคิแล้วครับน้องๆ
หืม
นี่สีควาย ยัง
ไอ้ยูน้องมูมีแบบวิธีเชิญน้องอ่ะ กดเลขให้น้องแน่เลยบ่กดตรงที่แบบมองพิมพ์เลขอ่ะ
พี่นิว
ได้บ่ เอากดมองพิมพ์เลขให้เด้อ
ตรงไหน พิมพ์เลขมันแหละ
เออ ยังมาหลับอีก
นี่ครับเรากำลังจะมาถึงเกาะของซิลเวอร์เลลี่
ซิเวอร์ลีวีโดโลโล บาสลา
ต่อเลยแบบ
ต่อเลยบักควาย
กองไฟไอ้นิ้วใหญ่
ควายบักควาย
นิ้วได้เท่าไหร่นี่เปิดมึงดูได้เท่าไหร่อ่ะ
91%
เพิ่มขึ้นแล้วนะ
11
ก็ตอนแรกพี่นิ้วได้ 8ตอนแรกพี่นิ้วได้8ใช่ไหม
นี่ ไงประโยคอะไร 11
ตอนแรกพี่นิ้วได้8ได้แล้วนะ
9
โอ้ ในของพี่ บอกอ้วนบอกอ้วน แหมพี่ลองจับดูที่มันถนัดมือไหมก็พอถนัดนะพี่ว่าแต่นะพี่จับถนัดมากกว่านะ
ใน
ฮาคิมาแล้วครับ
ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
ไม่จับยากที่
2ครับได้ฮาคิเลยเหรอโอ้สุดยอดครับน้องๆ
ตัวจับที่ไม่ตก
ฮะ
ตัวจับที่ไม่ตก
ตกอะไร
โจมตีสายโลเกียได้แล้วครับน้องๆสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับน้องๆ
ไม่นะไม่ตกนะ
เร็ว
สวัสดีครับ